บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสปะคุณากโล หัทเยเมอนุรุนโทสาลีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวะมะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปฏิ ป ทิ ปฏิภาคัสมิง สุริโยวปภังกโลนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิต วาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทา สิคุณากโล ปุณปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันตสีวลี เทลาปัจ จะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังขมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทาขิเนเมตสุตตะกังทชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมละปาลิน อิตัญจะอาตานาติ ยสุตตะกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานา นาวรสัญยุตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาทาทะสัญชาตาพาหิรันชันตุปัตตวา อเสสาวินายัง ยันตุ อนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทานสัมพุทธปัญชเล ชินปัญชลมัญชันวิหะ ชัมหิวิหะรันตังมหิตะเลสตานปาเลนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรักโขชินนานุภาเวนะจินตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธัมมา นุภาวปาลิโตจะลามิชินปัญชเลนติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิ ตะโคลัสเสนมาลังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมุ กะมะพิ ยุชิ ตาสัพพลันติงโค ลัมปะ นา ละวกามัคขมัทธะ ทันทะยักขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมันทภูนตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธาลุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุกิตะขัตขมาติหัตถะสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะ ทังคุลิมาละวันตังอิทธิภิสังขตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานากัตถมุทธลังอิวะคัมภินียาจินจายะทุกทาวจนังชนกายมัญเช สันเตนะโสโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมาติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิ ตะมะนังอติอันตุภูนตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิปุตถังปะหิทิงปุนเตนะเทระวุชะเคนะ ธามาปายันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะ ทิฏฐิภุชเคนะสุทันทะหันทังพมมังวิสุทธิชุติมิทธปกาพิธานัง ญาญาญาณาคเทนะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละหัตถ คาถาโยวาจโนทินาทิเนสระเตไม มะตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขัง อธิคเมยะนะโลสัมปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตยะสัพพปานินังปูเรนตวาปารมีสัพเพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยา มูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะ สุยิตังพลันหะมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทะนิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะ ลาพันตเถปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลนโพธิคะ เลตหิงตหิงตาธัมม ทาเนนะภวันเตปูชิตาโทโสถิงกโร เตถาวิหารมันทะเลเทราจามัจจา นาวกาจะภิกขโวสา ลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัม ปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะ บุคลาสังโฆโหตุ สะมัคโควะอันทาจะ อัต ถายะจะหิต ยะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพ เพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเช เชยามะธัมเมอริยปะเวทิ เตสัม ปะสันนาโหนตุสัม เพปิปานิโนพุทธาสาสเน สัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโว ปาวัสสตุ วุฒิภาวายะ สันตานังสามิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะ อันตรชังนิจจัง รักขันติปุต ตะกังเอวังธัม เมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพ พทา บทที่สิบห้า เทวดาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพ ปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทว นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตตุสันทายาสีลังรักขันตุสัพพทาภวานาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภาล ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานัจจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระปริตร พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ